สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สรรหามาฝาก สิมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคลิปที่แล้วเป็นคลิปกวักไหมเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปขั้นตอนต่อมาก็คือคลิปแก่งไหมนะคะ แก่งไหมหรือว่าเข็นไหมนะคะ พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ก็คือไหมที่อยู่ในอักที่เฮากวักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็จะมาเฮ็ดเอาเข้าเครื่องเข็นเลยนะคะ นี่ก็คือนวัตกรรม <laughs> นวัตกรรมธรรมชาติ นวัตกรรมแต่โบราณนานมานะคะ คือในนะคะ อุปกรณ์ แล้วก็อันนี้ก็จะมีโบก อันนี้คือเข็นเรียบร้อยแล้วนะ ไหมที่เข็นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าย้านมันบ่พอ ว่าจะไปเฮ็ดอันหมี่นะคะ ไปมัดหมี่ย้านบ่พอ ก็เลยมากวักตื่มเนาะค่ะ ก็เลยมากวักตื่ม เพื่อจะได้มาแก่งมาเข็น เอาไปเฮ็ดไหมมัดหมี่นะคะ สิ้นมัดหมี่ค่ะ เฮาก็มาเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ไหมที่เฮากวักแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาใส่น้ำชุบน้ำนะคะ คือตะกี้ที่พาพี่น้องไปชุบน้ำเนาะ เอาให้เปียกเลยนะคะ เพื่อความ ต้องให้เปียกนะคะ ไหมต้องเปียกค่ะ เฮาจะได้มาปั่นใส่อันในเหล็กในนะคะ ถ้าบ่เปียกมันจะม่นนะคะ นี่ก็คือเงี่ยนไหมค่ะ เฮาก็จับเงี่ยนไหมนี่ไปคล้องใส่ อันนี้ก็วางไว้ วางใส่ไว้ บ่ให้เส้นไหม เวลาเส้นไหมดึงออก บ่ให้มันติดขาอักนะคะ มันจะเดินไม่สะดวก นี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เฮาก็จะเอาไหมตัวนี้นี่ ไหมตัวนี้นะคะ ส้นไหมตัวนี้ ไปคล้องใส่ตัวนั้นนะคะ เป็นตะขอ หรือว่าจะไปหาบ่วง บ่วงเป็นกำไลกลมๆก็ได้นะคะ เป็นอะไรอย่างเป็นกลมๆให้เฮาสอดเส้นไหมใส่นะคะ เราก็ไปสอดกันเลยค่ะ คล้องกันเลย จึ๊บ ตั้งอักให้มันตรงๆนะคะ แล้วก็คล้องเส้นไหม ลงมาใส่ตัวนี้ เส้นไหม ออกจากอัก เพื่อนเอิ้นหยอดไหมนะคะ หยอดไหมก่อน วิธีการหยอดไหมก็คือเริ่มแรกเลยพี่น้อง เริ่มแรกเลยนะคะ หมุนเข้าไป แล้วมาหยอด ไหมใส่เหล็กใน หมุนเลยค่ะ เมื่อเราหมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้ หมุนแขนในนี่ แขนในก็สิไปส่งผลต่อตัวนี้ ให้เฮ็ดให้หมุนได้นะคะ แล้วก็จะมาส่งผลต่อเหล็กใน เหล็กในก็สิหมุน หมุนเอาเส้นไหมเข้าไปในเหล็กในนะคะ สิเฮ็ดแบบคือปั่นหลอดนะคะ แต่ว่าบ่มีหลอด เราปั่นใส่เหล็กในเลย โดยตรงเลยนะคะ ไหมนี่จะต้องชุบน้ำเปียกๆเลยนะคะ ไหมแห้งเฮ็ดบ่ได้นะคะ ไหมแห้งก็เฮามันสิบ่แน่นนะคะ มันก็สิม่นเวลาเฮาเอาไปแกว่ง ตอนนี้เป็นขั้นตอนหยอดไหมนะคะ เพื่อไปแกว่งไหมไปเข็น เราก็สิค่อยหยอดไปเรื่อยๆนะคะ หยอดไปเรื่อยๆ เอาให้ได้เยอะที่สุด ก็จะได้เสร็จเร็วๆ เน้นว่าไหมต้องเปียกนะคะ ไหมแห้งบ่ได้นะคะ เปียกที่สุด ไหมแห้งก็สิม่นสิยุ่ง จะยุ่งทันที เมื่อเราปั่นใน เส้นไหมที่อยู่ในอักก็จะแล่นขึ้นเข้าไป ในเหล็กในนะคะ ที่เราจับ เส้นไหมใส่เหล็กในไว้ ค่ะ ถ้าเรากวักบ่ดีขั้นตอนนี้ก็อาจจะเฮ็ดให้ยุ่งได้นะคะ ไหมที่อยู่ในอักก็อาจจะยุ่งได้เราก็ต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อจะได้นำไหมที่อยู่ในอักนี้เข้าไปหยอดเพื่อจะ ทำการตีเกลียว ปั้นเกลียวเส้นไหมนะคะ หรือว่าบ้านเราเอิ้นแก่งเอิ้นเข็นค่ะ อันเดียวกันนะคะ เพื่อเส้นไหมจะได้แข็งแรงนะคะ บ่แตกบ่ฟุยค่ะบ่เป็นขนค่ะ เป็นการดูความเรียบร้อยของเส้นไหมอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ วิธีการนำไหมเข้าไปแก่งไปเข็นนะคะ นำวิธีการขั้นตอนนี้มาสู่พี่น้องเบิ่งนะคะ จะต้องคอยตบน้ำไหมให้เปียกเรื่อยๆอยู่เสมอๆนะคะ บ่ให้ไหมแห้งนะคะ ไหมแห้ง มันจะเฮ็ดบ่ให้ไหม แน่นนะคะ เวลาเราหยอดเข้าไปมันจะบ่แน่น มันจะพังง่ายนะคะ มันจะม่นจะพังค่ะ ในการหยอด ได้หม้องนี้ต้องแข็งนะคะ ต้องแข็ง ต้องบ่นิ่มบ่อ่อน ค่ะบ่ซั้นมันสิม่นนะคะ แล้วก็การแล่นเส้นไหมเราก็ต้องแล่นให้ ไปเรื่อยๆนะคะบ่วางบ่เฮ็ดกองอยู่หม้องเดียวนะคะ ดิ้นมืออยู่ตลอดนะคะ มันจะเฮ็ดให้ ไหมมันจะม่น ไวนะคะ ขั้นตอนนี้ ถ้ามันม่นแล้วมันเอาบ่ได้เลยค่ะพี่น้องพันกันไปหมดเลย อ๋อ มันจะตกอยู่ ดึงคืนนะคะ ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้าพี่น้อง เพราะก้อนใหญ่หลายมันก็จะพังนะคะ พอแล้วเราก็เด็ดได้ โอ้ เด็ดไหมนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ เพราะว่าคลิปมันสิยาวจนเกินไปนะคะ คลิปหน้าพี่น้องจั่งค่อยมาเบิ่งวิธีแกว่งไหม ปั่นเกลียวไหม ตีเกลียวไหมนะคะ แกว่งไหม เข็นไหม อันเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้จ้าพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า